รถตู้คันนี้ปีใหม่ครับ ยอดจัดได้เยอะขายราคาถูกใช้เงินออกรถน้อย งบเหลืออยากไปแต่งเพิ่มอะไรเพิ่มดูกันในคลิปนี้ได้เลย คันนี้เป็น 3.0 ครับ ปี 2019 659,000 บาท ลูกค้ามีประวัติมาคันนี้จัดได้ 720,000 นะครับผมก็เยอะเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่แบบงบออกรถมีจำนวนจำกัดต้องหารถปีใหม่ๆ และราคาถูกอย่างคันนี้ที่โตโอโต้คาร์ครับ สีขาวเดิมเป็นตัวของโรงงานกระจังสวยนะ ไฟหน้าพร้อมใช้งานใสๆเลยครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นเบาะครึ่งท่อนให้แล้วนะครับ เป็นเบาะใหญ่สีครีมตลอดนะครับ ทั้งในโซนของด้านหน้าแล้วก็ฝั่งของผู้โดยสารอันนี้ ใครจะไปแต่ง V เพิ่ม V แปะ 3 ชิ้น จัดหลังคาเพิ่มได้ หรือจะไปพวกวิ่งงานวิ่งนักเรียนผูกสัญญาได้เลยเพราะว่าได้รถปีใหม่นะครับก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆ สบายๆ ราคาถูกแบบนี้นะครับผมสนใจต้องให้รีบให้ไวเลยครับที่โตโต้คาร์ของเรา พิมพ์สนใจด้านล่างมาก็ได้นะ เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อกลับไปปรึกษาเรื่องการออกรถได้ครับ ออกได้ทุกอาชีพครับ